สวัสดีครับ เอสเซ็นท์ วิลล์ เชียงใหม่ ขออนุญาตแลกบัตรด้วยครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับปีเตอร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมีคอนโด low rise นะครับ สูง 8 ชั้นนะครับ มานำเสนอครับ คอนโดนี้คือคอนโด Escent Ville เชียงใหม่นะครับ หรือ Essence 2 ของเชียงใหม่นั่นเองนะครับผม คอนโดนี้นะครับผมสร้างออกไป 2 ตึกนะครับผมจำนวนยูนิตทั้งหมด 450 ยูนิตนะครับ ตอนนี้ยูนิตที่เรายืนอยู่นี้จะอยู่ชั้น 1 นะครับ ขนาดพื้นที่ของห้อง 35 ตารางเมตรนะครับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ 1 ห้องครัวนะครับ และยังมีส่วนของตัวเขาเรียกว่าโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ อยู่ในส่วนของห้องครัวนะครับ ถ้าเกิดข้างหลังผมเนี่ยครับผมจะเป็นวิวนะฮะที่สุดพิเศษ สุดพิเศษยังไงเนี่ยนะครับ สุดพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถที่ว่าเดินออกไปใช้พื้นที่ส่วนกลางนั่นคือสระว่ายน้ำนะครับ ฟิตเนสหรือห้องอเนกประสงค์นะครับ ของตัวส่วนกลางของโครงการได้เลยนะครับผมจากระเบียงของเราเลยนะครับ เปิดทะลุออกไปจากตัวรั้วนั้นได้เลยนะครับ ตรงนี้คือความพิเศษของคอนโดแห่งนี้นะครับ คอนโดแห่งนี้นะครับผมตั้งอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่มากๆเลยนะครับผมเพียง 350 เมตรนะครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าเราสามารถเดินออกจากตัวคอนโดเรานะครับ ไปสู่เซ็นทรัลเฟสติวัลได้เลยนะครับ หรือจะรอรถกอล์ฟก็ได้ฮะ ของทางโครงการก็ได้นะครับ จะออกไปรอบๆไปนะครับ ตรงนี้สอบถามทางนิติได้นะครับคอนโดนี้นะครับผมเรียกว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองเช่นกันนะครับผมห่างจากเขาเรียกว่าตัวคูเมืองนะครับ เพียง 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมโดยใช้ถนนแก้วนวรัตน์นะครับ ใกล้มากๆนะครับ และยังใกล้สถานศึกษาสำคัญสำคัญอยู่ 3 แห่งนะครับผมโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับผมนะฮะแล้วโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยนะครับ และมหาลัยพายัพนะครับ และยังใกล้กับตัวโรงพยาบาลใหญ่ๆถึง 3 โรงด้วยกันนะครับ โรงพยาบาลเทพปัญญานะครับ โรงพยาบาลแมคโครมิกครับ และโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ และยังใกล้กับตัว Big C Extra นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนซุปเปอร์เชียงใหม่ลำปางนะครับ คือใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายของเชียงใหม่เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปตามชมว่าโครงการนี้เป็นอย่างไรและห้องตัวนี้เป็นอย่างไรไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนนะครับผมเดินมาสู่ส่วนของ ห้องที่ผมกำลังจะ present นะครับผม แล้วเราก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ จะพบกับส่วนของ ห้องรับแขกนะครับ ซึ่งห้องนี้มีความกว้างทั้งหมด 35 ตารางเมตรนะครับ แบ่งสัดส่วนชัดเจนนะครับ ทางด้านขวาจะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นห้องรับแขกนะครับ และส่วนด้านนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ ในส่วนของห้องนอนนี้จะประกอบไปด้วย 1 ห้องน้ำนะครับ ตู้เสื้อผ้าอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของห้องน้ำบ้างนะครับ ห้องน้ำจะแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งอย่างชัดเจนนะครับ ด้วยกระจกบานสไลด์นะครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปนำไปชมในส่วนของห้องครัวนะครับ แต่จะแวะให้ชม ตัวสวนนี้นะครับ ซึ่งผมจะพาเดินออกไปนะครับ ส่วนของห้องครัวนะครับผมก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้านะครับซิงค์ล้างจานนะครับ ไมโครเวฟแล้วก็เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ และมีตู้เย็นขนาด2ประตู จัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นส่วนของส่วนตากผ้านะครับ จะเป็นส่วนของชั้นหนึ่งที่วิวตรงนี้ค่อนข้างสวยจริงๆนะครับ คลิปนี้นี่ผมจะไม่มีการตัดคลิปนะครับผม เพราะว่าต้องการให้เกิดความลื่นไหลนะครับผมของการเดินwalk through นะครับ ไปทั่ว บริเวณของตัวคอนโด ห้องนี้นะครับ ตรงนี้จะเข้ามาสู่ส่วนกลางนะครับผมจากระเบียงนะครับ ของห้องพักเลยนะครับ ซึ่งผมได้กล่าวไว้ในช่วงต้นคลิปนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสระน้ำนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะจริงๆนะครับ ดูร่มรื่นจริงๆนะฮะ จะมีส่วนของทางเดินตรงนี้เราสามารถวิ่งรอบตัวสระน้ำได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนนะครับผมไปดูส่วนของหน้าสระน้ำกันนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยเราสามารถเข้าไปนิติได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเดินตรงไปเนี่ยเรือนด้านขวาเนี่ยครับจะเป็นเรือนรับรองนะครับ ส่วนของผู้มาพบเรานะครับ ที่ต้องรอด้านนอกก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของสระน้ำนะครับ สวยจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนำทุกท่านนะครับผมไปสู่ทางเข้าสระน้ำนะครับ จะอยู่ตรงกลางของตัวตึกนะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่นี่ยังไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นต้นไม้ไซส์กลางนะครับ สองข้างทางดูสิฮะร่มรื่นจริงๆนะครับ การตกแต่งดีไซน์ของที่นี่จะใช้เป็นโทนสีเทานะครับ และสีส้มนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้ระแนงไม้เพื่อการบังแดดเบาๆนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงนี้จะถึงส่วนของสระว่ายน้ำแล้วนะครับ จะเป็นช่องทางสระว่ายน้ำว่ายลอด ผ่านโถงทางเดินข้างบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเด็กๆคงชอบมากเลยนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับว่าทางเดินที่ผมเดินขึ้นมาไม่ใช่บันไดนะครับ จะเป็นทางเขาเรียกว่าทางลาดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับ เจ็บเท้านะครับ เราสามารถให้ท่านเนี่ยเราเข็นท่านขึ้นมา บนตรงนี้เฉลี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับ กว้างขวางจริงๆนะครับสำหรับส่วนกลางนะครับ ผมกำลังพาทุกท่านนะครับ ไปดูส่วนของห้องอเนกประสงค์นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถมานั่งเล่นเน็ตเล่น Wi-Fi ได้เลยนะครับ หรือจะมานั่งอ่านหนังสือก็ได้นะครับ พอดีผมไม่ได้เข้าไปในส่วนนี้นะครับ ดูสิครับ ดูวิวสิครับ แกรนจริงๆนะครับ จะมีช่องนั้นเห็นไหมฮะที่สระว่ายน้ำนะครับ เด็กๆชอบแน่นอนนะครับ ถ้าว่ายได้ มุดก็เรียกว่าเหมือนมุดอุโมงค์ลงไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่ห้องของเรานะครับ ที่ผม ไม่ทำการตัดคลิปเลยเนี่ย จะได้ให้เห็นเรียกว่า เส้นทางการเดินนะครับ ซึ่งสะดวกจริงๆนะครับ ในการที่ว่ามาใช้สระว่ายน้ำตรงนี้นะครับ จากตัวระเบียงหน้าห้องของเราเองนะครับ โดยไม่ต้องเข้าไปที่ทางเดินส่วนกลาง แล้วค่อยอ้อมเข้าส่วนตัวสระว่ายน้ำนะครับ เราสามารถเดินจากระเบียงห้องเราเองได้เลยนะครับ ตรงนี้สะดวกจริงๆนะครับ สองข้างทางนี่ต้นไม้เยอะจริงๆนะครับ ผมยอมรับเลยว่า สวยจริงๆนะครับ สำหรับ ธรรมชาตินะครับ ที่นำมาสู่เรียกว่าใจกลางเมืองของเราเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับโครงการนี้สำหรับที่ตั้งอยู่ของห้องห้องนี้นะครับ สุดยอดใช่ไหมครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ปีเตอร์ได้นำเสนอ property ดีๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ